ช่วยย่า อุ้ยดูเปลี่ยนมือด้วย <laughs> ตำอะไรคะภูผาตำอะไรลูก ตำรากผักชี
เอาใหม่เอาใหม่ทำดีๆทำดีๆอ่ะอ่ะ
<laughs> ภูผาจะตำ
เอาภูผาตำเลยภูผาตำเลย
รากผักชีกระเทียมพริกไทย อุ้ยจังหวะได้ด้วย <laughs>
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หลาน
เออ
ตำเครื่องแกงให้เอาไม่ต้องไปพออยู่ตรงนี้
อ๋ออยู่ตรงนั้นแหละอยู่ ตรงนั้นแหละเอออยู่นี่แม่อยู่
เอา
ตามข่าวอยู่
นี่แหละ
สิคุยกันหัวเรื่องบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ไว้อยู่มันตื่น
อืม
ตำตำให้มันแหลกเลยเออนั่นแหละนั่นแหละ
ใบใหม่ว่าท่านขึ้นเนาะแต่ว่า
<laughs> มีเปลี่ยนมือด้วย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเมื่อยไง
กินใบไม้แล้ว
หนักหนัก
<laughs> มันหนัก
เขาโทรไปว่าอยู่ในห้อง
เอาไหมไหม
เอา
มันอยู่ในห้อง
โอ้จังหวะได้ด้วยเว้ย
นั่นแหละ
เราออกกำลังการ
โอ้เสร็จหรือยัง เสร็จยัง
เสร็จยัง
อาจจะติดละมั้ง
เสร็จยังลูก
มันติดทุกจังหวะเป็น77มันเบิดอ่ะ
ยังเสร็จยังเชฟ
ติดว่าท่านหลาย
ยัง
นู่นนะหันไปหากล้องเห็นไหม
ยัง นี่ไปดูกล้องหน่อย
นั่นแหละ
แก่ละแต่มันอยู่โซน
เสร็จแล้วบอกนะไม่ต้องเอามือล้วงดิ
อย่าไปเล่นนะมือมันล้วงไม่ได้ ตำตำตำ
ตามอย่างเดียว ใช่
เออตำ
โอ้ยเดี๋ยวจะโคกแตก
ตำเบาๆตำเบาๆเออ ใช่
อ่า
ตำเบาๆตำเบาๆ
โอ้โห
อ้าวไอ้แค่น่ะ
ไม่อยู่
มันออกไปไหนไม่รู้ไปข้างหลังบ้าน มันบอกไปแป๊บหนึ่ง
เอารันยังไม่มาอีกบอก
ฮะ
ไอ้รันยังไม่มาอีกบอก
ไม่เห็นอ่ะ เอายังไงเสร็จหรือยังครับ
แต่มันไล่ไล่ไล่กันไป
เสร็จแล้วมา
พอแล้วอย่าไปล้วง
ไม่ต้องล้วงดิ
ขันกักเอง
มา นี่มานี่ อ๋อ
โอ้ยพอแล้ว
อ้าว ใส่กระเทียมลงไปแล้ว
อืม อืม
โอเค อ่ะ
เพราะว่ามันติด
ภูผาจะตำภูผาจะตำ
น้ำลายแล้วอองน้ำลาย มันกี่
รากผักชี
นั่นแหละตำตรงนั้นแหละตำตรงนั้นแหละ
กระเทียม
แต่เขาบอกให้
พริกไทยให้ย่า
ป้องกันว่า
ย่าจะทำต้มจืด
น้ำลงน้ำลายกระเด็นนี่แหละเรื่องของเรื่องก็ได้
นู่นหันไปหากล้องเลยไปยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มหล่อด้วยยิ้มหล่อไง
<laughs>
อืม
โอ้โหเก๊กรอด้วย
อ่ะทำต่อทำต่ออ่ะตำต่อ
ตำ
อ่ะตำพอแล้ว
พอแล้วรอแล้ว
หล่อแล้ว หล่อแล้วอ่ะตำต่อ
<laughs>
นั่นแหละ เบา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 
วันนี้จะได้กินไหมต้มจืดหรือจะครกแตก
เพราะว่ากับ
มันเดินไปไหนของมันแม่
ถ้าอีหลีก็ประมาณ2 เมตรขึ้นไป
นี่
ให้แสงช่วยหน่อยรอไม่ถึง กล้องก็ไม่มอง
เว้ย
โอ้ยไม่เอาลูกตำดีๆสิ
เดี๋ยวมันแสบตาตำเบาๆตำเบาๆเบาๆเออ
ตำดีๆตำเหมือนตอน ใช่ตำอย่างนั้นแหละนั่นละนั่นละ
นั่นแหละ
แล้วมันบ
หยุดก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวย่าเอาพริกไทยใส่ก่อน เอ๊
มองกล้องหันไปตำให้ทางกล้องดู
ยิ้ม
นี่นะไปดูกันก่อนวัน
นะ
เออไป
นี้อุตส่าห์มาเรียกว่าจะพาไปเอาปลาอยู่บ่อหน้าบ้าน
ไม่เห็นมา
ก็มาแล้วไอ้เรียกไม่มีใครอยู่
อ่า
เออ
อ่า
ตอนไหน
มัน
ตอนไปส่งผู้สาวเสร็จ
ยังไม่ตื่นเปล่า
โอ้มันอยู่หลังมันอยู่หลังบ้าน
อ่า
อ้าว รากผักชีกระเทียมพริกไทย
นี่หนูตำเลยตำเลยมันมองไม่ต้องไอ้นี่หรอก
เขา
ตำเลยตำเรื่อย
รากผักชีกระเทียมพริกไทยใกล้ได้ละใกล้ได้ละ อ้าว
ๆตำตำนั่นแหละ นั่นแหละเก่งตำเบาๆนั่นแหละนั่นแหละ
ไหนลองสวัสดีครับสิ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับเป็นไหม สวัสดีครับ
เอาตำอุ้ยเดี๋ยวโดนนะ
วันนี้ภูผา จะทำกับข้าวให้ทานนะครับ
บอกชิวันนี้ภูผาจะทำกับข้าวนะครับ
บอกสิ กับข้าว
วันนี้ภูผาทำกับข้าวนะครับเบาๆทำเบาๆเบาๆทำเบาๆทำนี้
เบาๆสิลูกอย่าแกล้งสิ
เบาๆ ทำนี้ทำดีๆทำเบาๆอย่างนั้นแหละนั่นแหละเดี๋ยวมันก็แหลกอย่างนั้นแหละมันเมื่อยไงมันหนัก นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละเบาๆอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเบาๆนั่นแหละ
เสร็จหรือยังล่ะครับ
แหลกยัง เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็พอ
อ่ะหยุด
อ้าว
พักก่อน ฮะ
ยังไม่เสร็จ
อะไร เดี๋ยวมันแสบเดี๋ยวมันแสบอย่างนี้ไม่ต้องไปทำจับ
ของพี่
จับแต่ตรงนี้ เบาๆเบาๆทำเบาๆเดี๋ยวโคกแตก อ่ะเสร็จแล้ว
ถ้าเสร็จแล้วก็บอกว่าขอบคุณครับสิอ่ะ
ขอบคุณครับก่อน
ภูผา
ชอบเลยแหละของเล่นของเล่น
ขอบคุณครับที่มาดูภูผาเดี๋ยวฟังก่อนสิโอ้ยไม่ฟังเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อน
ไปเลยเด้อพี่น้องสิเป็นเรื่องเป็นราวบ่เนาะโคกสิแตกเลยเด้อ <laughs> ครับ bye bye ก่อน bye bye ภูผากลับแล้วนะครับ
ฝากกลับบ้านก่อนนะเดี๋ยวมาเที่ยวใหม่นะบอกก่อน เดี๋ยวมาเที่ยวใหม่นะ
เดี๋ยวมาช่วยทำกับข้าวใหม่นะ <laughs>
เอา
จะขึ้นรถละ
ขึ้นไม่ได้หนูนั่งข้างหลังไม่ได้เด้อ ไปไหน
สวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับทางนู้นก่อน
สวัสดีครับกลับแล้วนะครับ
ครับหล่อๆหน่อยครับหล่อๆ
bye bye กลับแล้วครับ บุย <laughs> บุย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  กลับแล้วครับภูผากลับแล้วครับ
นั่งไม่ได้
ไม่ใครอยู่
ปีหน้านะครับเร็ว
เอาพูดก่อน
พูดก่อนเร็ว
พูดก่อนว่า
เดี๋ยวปีหน้ามาใหม่นะครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ ปีหน้านะครับ
เอาแล้วกลับบ้านละ
เดินสนามบิน
อืม
ขึ้นรถเลย นะ เดี๋ยวรองเท้าขึ้นรถเลย
ขึ้นรถเลยผาไปแล้วจะหายา